วันนี้มาถ่ายที่โกดังนะครับ นี่เลยกาว max 3000นะ ตัวนี้เป็น 25 โลนะ นี่ กาว max 3000นี่พอดีมีออเดอร์นะ ก็เลยสั่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีเป็นกล่องด้วยนะ ถ้าเป็นกล่องนี้อยู่ตรงนี้นะ นี่ ส่วนนี้เป็นโค้ด100นะครับ แล้วก็ นี่เลย กาว max 3000เพียบเลย นะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะ 1 ตารางเมตรใช้ 1.2 กิโลนะครับ สมมุติว่า มี100 ตารางเมตรก็คูณด้วย 1.2 ก็ใช้กาวอยู่ 120 กิโลนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถังละ 800 บาทนะ ตัว 25 กิโล เผื่อใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลย ขอบคุณครับ